เธอก่อนเลย ว้าวโอริโอก็จิ๋วหลิวโอ้ยคำเดียวจอด ตาฉันต่อ <laughs> แจ็คพอตแตก ขนมกล่องเบอร์เริ่มเหมาะกับฉันจริงๆ <laughs> เยอะแยะขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย เฮ้ยฟินสุดๆเลยอะ <laughs> ตาฉันต่อ ฮะเดี๋ยวนะจานเปล่าอะไม่แฟร์เลยอะไหนขอดูหน่อยสิเล็กขนาดต้องใช้แว่นขยายส่องชัดๆไปเลยอะเห็นอะไรมา เออไม่ อันนี้ ไปเก็บมา เร็วๆนะเสร็จฉันแน่เก็บใส่กล่องให้หมดเลย อย่าร้องไห้หาขนมนะจ๊ะแดนจ๋า <laughs> เขย่าซะหน่อย เปิดเลยนะ ว้าวว้าวไฟไหม้หรือเปล่า แค่เวทมนต์น่ะแล้วเราก็กินโอริโอยักษ์ได้ <laughs> อร่อย เอามาเอาเอา เย้หักได้สวยจริงๆเลยฉันเนี่ย หม่ำแล้วนะจะกินให้อิ่มถึงเดือนหน้าไปเลย ฟินสุดๆอะ <laughs> อย่างกับภัตตาคารเลย ฉันเจอแล้วฮะคุกกี้ฉันหายไปไหนอ๋อเดี๋ยวแบ่งให้ก็ได้นะมันเล็กมากเลยแล้วฉันจะอิ่มไหมเนี่ย ช็อกโกแลตบาร์สูตรพิเศษ ฉันได้แค่อันจิ๋วเดียวเองอะ ก็ไม่แย่นะ แต่นั่นช็อกโกแลตบาร์ยักษ์ชะมัดโชคดีจริงๆเลยนะเคนะช่างมันเถอะอย่างน้อยก็ดีกว่าอดอะนะ จัดไปที่ละเซ คาราเมลเยิ้ม ที่ฉันบ้างละคราวนี้แกะยากชะมัดเลย ทำไงดีอ่ะไม่มีปัญหา เลื่อยไฟฟ้าแบบพกพา จะลุยเลยนะระวัง เรื่องแค่นี้หมูหมู สำเร็จเต็มเลย ช็อกโกแลตแบบจิ๋วกินไม่อั้นเลยนะจ๊ะ อ้าวถึงเวลาเล่นสนุกแล้ว <laughs> ขอยืมหน่อยนะ เอามาต่อกันแบบนี้ดีสุดพวกเธอทำอะไรกันน่ะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็รู้ อ๋อฮะ แล้วก็ยกขึ้นเลย ไม่นะไม่ ขังใหญ่แค่ใส่กรงไว้เลยนะ ใครก็ได้ช่วยฉันเถอะทำดีมากเพื่อนสาวขอหม่ำที่เหลือก็แล้วกันนะ so yummy กรุบกรับ อืมอร่อยเสียใจด้วยนะจ๊ะแคท ฉันเริ่มก่อน ว้าวเยลลี่หนอนตัวจิ๋วอะ อามคือมันเล็กไปหน่อยแต่ก็ยังกินได้นะ แต่ฉันนะ <gasps> ไม่เยลลี่หนอนตัวเบ้อเริ่มเลยแล้วก็ยาวไปจนถึง <gasps> เคลลี่โอ้ไม่จะไม่ยอมแบ่งกันเธอหรอกเฮ้ยต้องรีบกินแล้วนะ กินลำบากจะไหมเลย แบบนี้ไม่ได้ผลแน่เลยฉันคิดออกแล้ว ที่ขูดชีสเหรอโอ้เยี่ยมแค่ขูดให้เป็นไซส์ธรรมดาก่อน ขูดให้หมดทุกด้านเลย แจ๋วส่งเท่าภูเขาเลย กินแล้วนะ และจะกินให้หมดเลยอืมอร่อยสุดๆไปเลยอ่ะ <laughs> สาวๆกินบุมบามเลอะไปหมดแล้วนะ ขอกินนิดนึงดิ ไม่เงียบไปเลยสงสารจังสาวๆชนะอีกแล้ว ไก่ทอด แครี่จะไซส์ใหญ่อีกแล้วเหรอโชคดีสุดๆไปเลยอ่ะอยากได้แบบนี้บ้างอ่ะแต่ของฉันก็ไม่แย่นะแต่ของเธอนะแย่มากเลยเคท <laughs> ฉันว่าฉันต้องไปทำบุญบ้างแล้วล่ะ <laughs> ตลกเป็นบ้าเลยขอหม่ำบ้างเลยนะอร่อยยังหัว กรุบกรอบอร่อยแซ่บจี๊ด ของฉันหมดโบเบแล้ว ยังไม่ทันจะอิ่มเลยอ่ะ หายห่วงต้องนี้ปากกาวิเศษสาธุเริ่มจากวาดเส้น เรียบร้อยโอ้โหเหลือเชื่อออกมาเหมือนจริงอย่างกับปริ้นออกมาเลยอ่ะดูนี่นะ ไก่เอ๋ยออกมา หอเป็นไปได้ไงอ่ะไม่จริงนะอืม จัดไปเลยเพื่อนฉันใจดีแต่แป๊บนะ ไก่ทอดสูตรพิเศษโดยเฉพาะ พร้อมยัง เทใส่จานเลยจ้าว้าวจัดเส้นใหญ่เลย จะฟาดให้เรียบ <laughs> เย้ยคือเคสไหนทำอะไรลงไปเนี่ยอดกินเลยยังไม่ทันจะได้กินสักอันเลยกินเข้าไปมีหวังได้นอนโรงพยาบาลแน่ รอบนี้จะได้อะไรเอ่ยว้าวลูกอมช็อกโกแลตโอ้ <laughs> เล็กจังเลยในนั้นจะมีสักกี่ลูกกันอืมนี่มันขนมโปรดของฉันเลย ว้าวเอ่อ <laughs> เม็ดเดียวฮะนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเม็ดเดียวก็กินได้กินแบบคนรวยไงยะ แม่ ยังกะอยู่ร้านอาหารห้าดาวเจ้านะเธออืมดีดีมากนั่นชิ้นสุดท้ายแล้วเธอจะกินไหมล่ะ อารมณ์ขันเจ้านะเอมมี่แม่ เปิดของเธอดูสิฮะ ก็ไม่มีโอ้ทำไมจะไม่ได้อะไรเลยล่ะเอมมี่ข้างหลังเธออะไรเหรอ Oh my gosh คุ้มค่ากับการรอสิบวินาทีสุดๆเลย เอมี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดอะไรหรอ อ้าวเอมี่ไปไหนแล้ว ว้าวรีบไปช่วยเพื่อนเร็วโอโอเค โอ เอ็ม จี ดูนี่สิ มันทำมาจากเค้กทั้งหมดเลย นุ่มละมุน เออเฮ้ยฉันบอกว่าเธอมาช่วยฉันก่อนไงจริงๆฉันก็ตั้งใจไปช่วยเธอแต่ว่าดันเจอไอ้นี่ก่อนแล้วมันก็อร่อยมากด้วยอะ แจ๋วขนมสายไหม ว้าว สายไหมสูงเท่าตกใบหยกแน่ฉันแค่เล็กๆก็พอแล้ว <laughs> แต่ไม่กระดิกกระเพาะฉันเลยเหรอ โอ้ยอยากกินอีกจังอะ ตาฉันกินสายไหมไซส์กลางโชว์แล้วนะ แน่นอนรสชาติเลิศยิ่งกว่าภัตตาคารอีก <laughs> เออแล้วจะทำอะไรอะแคลเอาแก้วมาทำอะไร อ๋อจะบีบแบบนั้นไม่เสียของเหรอแจ๋วละลายแล้วน้ำเขียวสุดเด็ดเข็ดทุกราย <laughs> เออเกือบลืมหลอด สดชื่น ดูนี่สิ ใส่ไม้กล่องมาเรอบีบลงไป ขอแป้งเหรอ ทำพิซซ่านี่เองอะ น่ากินมากเอาของฉันใส่ด้วยสิ ว้าวสาวๆนี่มันเหมือนคลิปใน ติ๊กต็อก เลยฮะ ใส่นี่ลงไปนะโอเคทำเป็นชั้นๆ มาตกแต่งกันเถอะ ว้าวพิซซ่าสุดประหลาดสีสันเต็มถาดไปเลยอะ นี่เธอใส่มัชเมลโล่เพื่อความอร่อย <laughs> กินได้ ว้าว อร่อยไหมจ๊ะสาวๆ อืมแซ่บอีหลีแซ่บเลย อร่อย เวลาของช็อกโกแลตดูนั่นอันกระจิ๋วเดียว <laughs> ขำมากโถ ส่วนของฉันไซส์ยักษ์จุใจ เลิศเฟอร์ ครีมเยิ้มเชียว อยากจะเอาหน้าจุ่มลงไปเลยนะ ลุยล่ะ ตักใส่ปากไปเลยช่ำทนไม่ไหวแล้ว มามาคนดี เยี่ยมเข้าปากพี่ซะดีๆอยากกินแบบเพื่อนๆจังเลย อ๋อ เตาแก๊สแบบพกพาวางกระทะ แบบนี้ ใส่เมล็ดข้าวโพดลงไป และนี่ก็เป็นสูตรพิเศษ ราดลงไปเลยนูเทลล่าป๊อปคอร์นพร้อม ยาฮูจัดไปอย่าให้เสียอุ๊ยลืมเปิดแก๊ส รัดมากแม่ น้ำมัน ช็อกโกแลตเนี่ยลงตัวสุดๆงอมงอมงอมอร่อยเหาะไปเลยค่ะคุณเพื่อนค่ะ เฮ้ยขอชิมมั่งสิ โอเคนะ แต่รอแป๊บหนึ่งนะเปิดไฟให้สุดอ่าฮะ มาแล้วจ้า เย้ยไม่ มันจะระเบิดแล้วระวัง super bomb เสร็จจ้ะล่ะ ป๊อปป๊อปขอติดเต็มหน้าเลยอ่ะ ไหนนี่ดูตลกสุดๆ โอ้ฉันได้ rainbow cereal ชิ้นโตดูชามนี้สิแต่เหมือนชอบไม่เข้าข้างเอมี่ซะเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรแค่นี้เราก็อร่อยได้ <laughs> โอ้แบบนี้แหละ แล้วไงต่อก็ซีเรียลไง เทซีเรียลลงไปให้เต็มชามแบบนี้ทีนี้ก็ตักตัวห่วงแห่งความหวานดูนี่สิทุกคน อืมเหมือนดีสุดยอดไปเลยอ่ะ เออแล้วเธอละวาวอยากจะร่วมแชร์ความอร่อยนี่มาไหนมาดูกันว้าวนี่มันใหญ่มาก <laughs> แล้วก็จิ้มลงไปคงจะเป็นโดนัทช็อกโกแลตซีเรียลที่อร่อยล้ำเลิศไม่ต้องนี่ด้วยนี่มันน่าอร่อยสุดๆแล้วทีนี้ก็ สีชมพู <laughs> สุดยอดไปเลยนะวาวมันจะดีแค่ไหนกันนะอืมเหมือนได้อยู่บนสวรรค์เลยวิเศษสุดๆว้าวฮะทำไมของฉันมัน ยังยังไม่หมดมาร์ชเมลโล่แสนอร่อยแค่จุ่มลงไปในช็อกโกแลตกลิ่นก็หอมเย้ายวนอะไรอีกอะนี่ไง คุกกี้ช็อกโกแลตไส้วานิลาโอ้แม่เจ้าฉันอยากจะเป็นวาวสุดๆไปเลยอะและเอมมี่ก็น่าจะคิดเหมือนกันนะเนอะนี่วาวจุ่มนี่หน่อยสิมันน่าจะอร่อยขึ้นนะเออลองดูโอ้โอ้ ฉันเบอร์อย่าเลยนะวาว ใครก็ได้เรียกรถดับเพลิงมาทีปากเธอคงจะลุกเป็นไฟแน่เลยเฮ้อเผ็ดเผ็ดเผ็ด สนุกกันไหมเพื่อนเคยกินขนมแบบนี้หรือเปล่าถ้าเคยชอบกินแบบไหนเอ่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนแล้วกด subscribe ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกไง แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า